ใครที่ดูเหรียญหลวงพ่อคูณปีสิบเจ็ดอยู่ในเลี่ยมไม่ขาด เพราะปีสิบเจ็ดหลวงพ่อคูณถ้าอยู่ในเลี่ยมนี่ลมเสี้ยนได้เลยนะครับนะลมเสี้ยนได้เลยเพราะดูยากมาก ดังนั้นแต่ละคนเนี่ยยอมยอมไม่จับนะครับนะ ไม่กล้าถ้าอยู่ในเลี่ยมแล้วจะดูยากดังนั้นมาดูคลิปนี้นะครับผมจะแนะวิธีการดู แค่สามสี่วิธีเท่านั้นนะครับนะสี่วิธีเท่านั้น แล้วทุกคนเอาไปจับได้เลยนะอันนี้หมายถึงพระอยู่ในเลี่ยมนะครับเกะไม่ได้ อ่ะเราดูอย่างไร หนึ่งให้เราตะแคงดูตะแคงดูตรงนี้นะ ตะแคงดูห่วงเนี่ยตัวหนอนเนี่ย ตะแคงดูเลย ด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าตะแคงดูได้เนี่ยเราตะแคงดูเลยนะ อันนี้จุดที่หนึ่งนะอ่าเราดูด้านหน้าตะแคงดูอย่างเงี้ยเห็นไหมจะนูนนูนแบบนี้เห็นไหมเห็นนูนไหม อ่าอันนี้จุดที่หนึ่งข้างหน้า จุดที่หนึ่งข้างหลังก็ให้ดูตัวหนอนข้างหลังเห็นไหมอ่าอันนี้ก็คือเราต้องตะแคงดูเห็นไหมชัดเจนแบบเนี้ยตัวหนอนเห็นไหมฟึดมาชัดเลยเห็นไหม อ่าต้องคมชัดแบบนี้นะ คมชัดไม่บีไม่แบนไม่ บิดไม่เบี้ยวอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ยจุดที่หนึ่งข้างหลังเห็นไหม อ่า จุดที่สอง จุดที่หนึ่งผ่านแล้วนะมาดูจุดที่สองจุดที่สองทุกคนดูตรงนี้นะ บนขอบเหรียญตรงนี้นะ บนขอบเหรียญเลยนะบนขอบเหรียญเลยจะเป็นเส้น จะมีเส้นวิ่งบนขอบเหรียญ มีเส้นบนเวงวิ่งบนขอบเหรียญวิ่งมาอาจจะตกมาข้างในมั่งออกไปข้างนอกมั่งอยู่ตรงกลางมั่งก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้มีวิ่งมีทุกเหรียญนะไม่ใช่มีเฉพาะของเรานะ มีทุกเหรียญนะ อ่าขอให้เป็นของแท้ เนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นไหม วิ่งมาข้างในนะเห็นไหมข้างในนะเนี่ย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 เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นวิธีการดูง่ายๆเลยนะอ่ามาดูฝั่งนี้ อาจจะขาดมั่งหายมั่งไม่เป็นไรแต่ขอให้มีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเส้นไหมเหมือนกับเหมือนกับเส้นได้นะเหมือนกับเอาได้มาพาดบนขอบเหรียญแล้วก็วิ่งตามขอบเหรียญตลอดเห็นไหม อืมเห็นไหม อันนี้จุดที่สอง มาดูจุดที่สามครับอ่า สามเรามาดูความ เป็นระเบียบเรียบร้อย ของพิมพ์ นะพระดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยต้องยังไงนะครับตัวหนังสือต้องคมชัด เห็นไหม ตัวหนังสือต้องคมชัด พื้นเหรียญเนี่ยพื้นพื้นเหรียญนี่ต้องแน่นต้องตึงมีเส้นขนแมวต้องแน่นสำคัญที่สุดก็คือแน่น แน่นตึงแห้งนะ แน่นตึงแห้งนะตัวหนังสือเนี่ยต้องคมชัดแบบนี้เห็นไหม ตัวหนังสือต้องคมชัดแน่นเปี้ยเลยนะแน่นเปรี้ยเลยนะเนี่ย อ่าไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือข้างหลัง ตัวหนังสือต้องคมต้องแน่นแบบนี้นะครับนะ ต้องคมต้องแน่นแบบนี้ ต้องตึงเห็นไหมตึง ตึงมาก บวมบวมไม่ได้สดสดไม่ได้นะต้องแห้ง อ่ะพอจุดที่สี่เป็นจุดจ่ายตัง จุดที่สี่เรามาพลิกดูด้านหลังตรงนี้เลยนะครับนะ อ่าตรงนี้เลยนะ ประมาณบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงจากบ่ายโมงมาเนี้ย จะมีเส้นบังคับพิมพ์ จะมีเส้นบังคับพิมพ์วิ่งนะ บางครั้งจะมีวิ่งวิ่งข้างนี้ก็มีวิ่งข้างล่างนี่ก็มีแต่ตรงนี้จะวิ่งทุกเหรียญ นะตรงตรงนี้นะมันจะวิ่งปื๊ดมาแล้วก็ขาดแล้วก็ต่อ เว้นวรรคแล้วก็ต่อฟืดมานี่นะครับ ตรงนี้ มีของเก้ออกมาแล้วแต่ไม่เหมือนนะครับเห็นไหม เห็นไหม ประมาณบ่ายโมงเห็นไหม มี มีเส้นบังคับน่ะฟืดเห็นไหม อ่าแล้วก็ขาด วิ่งปื๊ดแล้วก็ขาดขาดแล้วก็ต่อมาเว้นวรรคแล้วก็ต่อมาฟืดมานี่เลยเห็นไหม ฟืดมาเลยวืดมาเลยวืดมาเลยเห็นไหม วืดมาตลอด นี่แหละครับเป็นจุดจ่ายตังของเหรียญปีหนึ่งเจ็ดจะอยู่ในเลี่ยม ที่ว่าดูยากเนี่ยเราก็ดูได้ถ้าเรามีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะอ่าดังนั้นก็ขอให้ทุกคน จำตรงนี้ไว้และทุกคนจะประสบความสำเร็จนะเหรียญนี้เป็นบอกอมหมาก บอกอมหมากเขาดูยังไงฮะบอกอมหมากเขาจะดูตรงปากนี่เลยนะครับนะเนี่ยเห็นไหม มีก้อนเนื้อก้อนออกจากปากมาตุยๆเห็นไหมนะอ่ามีอมหมากอมหมากมีอยู่สองอมหมากนะ อมหมากเหล็กกับอมหมากใหญ่นะอ่านิยมทั้งคู่นิยมทั้งคู่อมหมากเหล็กก็นิยม อมหมากใหญ่ก็นิยมนะครับแต่ให้เรารับรู้ว่าบล็อกอมหมากเขาดูตรงปากนี้เองนะครับแค่นี้จบเลยนะ อ่าก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษากันนะครับ อ่าดังนั้นต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ